ไปมาสี่ที่นะครับ หมอก็โยนไปโยนมาก็มาจบที่นี่ เกตได้ว่าเขาเบ่งหลายครั้งทั้งอุจจาระทั้งปัสสาวะไม่ออกไม่ออกเลย พาไป หาหมอแถวบ้านเขาก็สวนปัสสาวะ ได้ประมาณห้าวันอาการนี้มาอีก หมอเขาก็แนะนำว่าให้ไปเอ็กซเรย์ก่อน พอมาพามาโรงพยาบาล ผลเอ็กซเรย์ก็เห็นเลยว่านิ่วค่อนข้างเยอะ เอาผลกลับมาให้หมอที่ลำลายดูอีก หมอที่ลำลายก็แนะนำว่า ยังไงก็ต้องผ่า กินยานิ่วเพศนี้ไม่หาย พอไปที่ แล้วเขาบอกว่าเหมือนกับน่าจะตันที่ท่อปัสสาวะไม่สามารถทำการผ่าตัดได้ แนะนำมาที่โรงพยาบาลเอราวัณเขาบอกจบจบแน่นอน เข้ามาตอนบ่ายโมงบ่ายสองตอนเย็นได้ผ่าเลย เป็น สถานที่ที่ค่อนข้างครบแล้วก็พร้อม ผมก็ไปมาสี่ที่นะครับ ก็จบที่นี่ครับ